โอเค ทำผมม้าก่อน สวัสดีครับทุกคนครับ ก็ มีเรื่องดีๆอยากจะมาบอกนะครับในช่วงนี้ที่ สถานการณ์มัน อัดอั้น ก็ วันที่ 26 มีนาคมนี้นะครับเป็นวันเกิดของผมเองนะฮะก็ อยากจะหาสิ่งดีๆทำแล้วก็อยากจะ แชร์ข้อมูล ดีๆชวนทุกๆคนที่อาจจะเก็บตัวอยู่บ้านหรือว่า ไม่ได้ออกไปไหนนะครับมาช่วยกันทำความดีนะครับคือ ผม ตั้งใจว่าจะ รวบรวมเงิน จำนวนหนึ่งนะครับ นำไปสมทบทุนซื้อเครื่องช่วยหายใจแล้วก็ ไป ให้กับ ที่โรงพยาบาล บำราศนราดูร ถูกนะ ใช่ครับ ก็นั่นแหละครับก็จะไปที่นั่นก็เลยเมื่อวานนี้ผมก็เลยมีโอกาสได้ไปเปิดบัญชีมาหนึ่งบัญชีนะครับ เป็นชื่อผมเองนี่ ให้ดู อันนี้มันจะกลับหัวมันจะกลับข้างวะ ไม่รู้นะโอเค แล้วผมก็ได้ใส่เงินตัวเองไปแล้วเป็นจำนวนหนึ่ง นะครับ แฟ้วให้ดูแวบๆ ก็ อยากจะเชิญชวนทุกคน ที่เปิดผ่านมาเห็น คลิปนี้นะครับว่าถ้าเกิดสะดวกก็ โอนเงินมาแล้วเดี๋ยวผมจะ อัปเดต เรื่อยๆวันที่ 26 มีนาคมนี้นะครับผมก็อาจจะอยู่บ้านแล้วก็ อยู่บ้านแหละไม่อาจหรอกไปไหนไม่ได้อยู่แล้ว ก็ว่าจะไลฟ์สดนั่งพูดคุยกันหรือจะมีแขกรับเชิญหรือเปล่าอะไรยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับแล้วก็ ถึงตอนนั้นก็บริจาคกันได้พูดง่ายๆว่าเราจะเปิดรับบริจาคตั้งแต่ ตอนนี้ที่ผมลงคลิปนี้เลยจนไปถึงวันที่ 27 มีนาคมนี้ก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันละผมก็จะปิดบัญชีแล้วจะเอาเงินส่วนนี้ไปสมทบทุนซื้อเครื่องช่วยหายใจนะครับขอเป็นกำลังใจให้กับ คุณหมอแล้วก็พยาบาลทุกคนนะครับที่ กำลัง ต่อสู้กับโรคนี้ อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็ อยากบอกทุกๆคนว่าให้ รับผิดชอบต่อตัวเองนะครับ ถ้าไม่จำเป็นต้องออกไปไหนก็อยู่ที่บ้าน การดูแลตัวเอง ให้ดีที่สุดมันก็เป็นการดูแลคนรอบข้างไปด้วยนะครับผมขอบคุณนะ เดี๋ยว เลื่อนๆไป แปะเลขบัญชีไว้ให้ ขอบคุณครับ ด้วยความที่ไม่รู้เรื่องของผมนะครับว่ามัน ถ้าเกิดมันเป็น IGTV แล้วมันเลื่อนไม่ได้ มันไม่มีภาพนิ่งเอานี้แล้วกัน ดูเลขบัญชีตรงนี้แล้วกันนะครับ แชะ เดี๋ยวพิมพ์ข้างล่างอีกทีหนึ่ง ขอบคุณครับ อนุโมทนาทุกคน